ขอโทษนะ อย่างน้อยถ้าเราถ่วงเวลาเอาไว้จนกว่าทุกคนจะมาถึงได้แล้วก็
คนที่ไม่ยอมให้ถ่วงก็คือซันจินั่นแหละ เรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดของพวกเธอหรอกนะ
แต่ว่าโรบิน ถ้าเกิดว่าเราจะไม่ได้เจอกับโมนัสอีกแล้วล่ะ
ฉันว่าก็ดีซะอีกนะ
ฮะ พูดกันได้ไงเราโซโล
ก็มันจริงนี่ถ้าหมอนั่นไม่คิดจะกลับมาจริงๆแล้วก็มันลืมพูดว่าขอบคุณที่ดูแลมาตลอดกับพวกเราไปอ่ะ
ฮะ
แล้วก็ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อนมาตลอดด้วยยังไง
บ้าไปแล้วนั่นไม่ใช่ประเด็นสักหน่อยนะ
นั่นแหละประเด็นเลยละ
เออ
ลองคิดดูนะ ตอนนี้พวกเรากำลังขี่หลังเสือที่วิ่งไม่หยุดกันอยู่อะ ซีซ่าเคยพูดเอาไว้ใช่ไหม ว่าลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของผลสมายหรือผลปีศาจเทียมก็คือ ไคโด พวกเราทำลายสถานีวิจัยพังหศาสตร์ทำให้โดฟลามิงโก้มันโกรธจัดและตอนนี้โรงงานสมายที่เดรโดซ่าก็ถูกทำลายไปแล้วคนต่อไปที่จะบ้าคลั่งก็คือ ซีจักรพรรดิไคโด ซึ่งไม่ใช่ภัยที่ไกลตัวเราเลย พวกเราจะต้องเปิดศึกกับสมุนของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรแน่นอน อย่างเช่นแจ็คที่ทำลายประเทศนี้ พวกมันจะมาหาเราเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น ที่พวกเราร่วมมือกับเจ้าเสือก็เพื่อการต่อสู้ที่จะมาถึงนี่แหละ ฉันก็ไม่รู้สาเหตุนะแต่ดูเหมือนว่าพวกคินเอมอนก็ถูกไคโดตามล่าอยู่แล้วก็ไม่นานพวกเราจะต้องเผชิญหน้ากับสี่จักรพรรดิไคโดเหมือนกัน และเวลาแบบนี้ยังจะต้องเกี่ยวดองกับสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมเนี่ยนะงี่เง่าชะมัดเลยจะบ้าคิวม้วนเอ้ย